กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปเดินเงิน นะผมในวิธีการของผมนั่นเองและก็สำหรับการเดินเงินนะผมในวิธีการของแต่ละหลายๆท่านหรือว่าของแต่ละหลายบุคคลนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับผม บางคนนะผมอาจจะเล่นเก่งหรือว่าบางคนอาจจะดูเค้าไพ่แบบเซียนๆเนาะก็แตกต่างกันออกไปนะผมแต่สำหรับตัวผมแล้วนะผม เล่นนะผมในการใช้ดวงของตัวเอง นั่นเองนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยและก็การเดิมพันของผมนั้นอาจจะผิดแปลกจากคนอื่นไปสักเล็กน้อยนะครับผม ก็อย่างที่ว่านะผมการเดินเงินของแต่ละบุคคลนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะและก็การเดิมพันนะผมหรือว่าการหมุนเงินนะถ้าเราเล่นเยอะเราก็ได้เยอะนะผมเล่นเยอะแล้วก็เสียเยอะเช่นเดียวกันนะผมก็ เล่นไปนะผมก็มีโอกาสที่จะได้นะครับผมก็คือ 50-50 เนาะไม่มีอะไรที่ จะ 100% นะสำหรับการพนันทุกชนิดนะครับผม และก็อีกอย่างนะผมเล่นการพนันนะผมไม่ได้แนะนำนะผมแล้วก็มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะผมแต่ถ้าเล่นแล้วก็เล่นให้พอสนุกนะผมหอมปากหอมคอนะ ไม่ใช่ว่าเล่นจนแบบชิบหายไววอดอันนี้ก็ไม่เอานะผม แล้วก็เล่นแล้วก็ขอให้เล่นแบบมีสติแค่นั้นก็พอผมง่ายๆเลยนะ ก็นี่แหละครับผมการเดินเงินของผมนะก็ยึดหลักประมาณ2อย่างนะผมประมาณนั้น โอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมก็จัดเลยละกันวันนี้ก็ทางด้านของ sexy บาคาร่านะผมลดเสียงละ เข้ามาปุ๊บนะผมหลายๆท่านอาจจะดูที่เค้าไพ่นะผมที่ออกนะของแต่ละห้อง แต่สำหรับตัวผมแล้วผมชอบเลือกคนที่แจกไพ่นะผมหรือว่าสาวแจกไพ่นั่นเอง ก็ลิงก์นะผมชอบคนนี้ก็เข้าห้องนี้ไปเลยนะง่ายๆนะผมคลิกเข้าไปเลย จะได้หรือไม่ได้มันก็แล้วอยู่แต่ดวงของเรานะผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันโอเค นี่นะผมมาเมื่อไหร่ก็เจอผู้หญิงคนนี้นะผมสาวแจกไพ่คนนี้น่ารักดีนะ แบบอวบอั่นนะผมเต็มไม้เต็มมือนะ โอเคนะผมไม้นี้เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมไปต่อไม่ได้ไปต่อไอสัตว์ไปเปิดไม้แรกของเรานะ ไม้แรกของเรานะผมขอเปิดไปด้านหน้าของ player ละกันนะผมขอประเดิมที่ 2,300 บาทนะครับผมตามไปจัดไปเลยนะ จัดไปนะผม เรามาดูกันนะจะหมู่หรือจ่านะผมง่ายๆเลยไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายนะผมดูเอา แม่เย็ดเค banker เปอร์เซ็นต์เดิมพันเยอะกว่านะผมต้อง 81% นะถ้าป๊อก9ก็ยอมอ่ะ ไม่ป๊อกนะผมจะเกิน6หรือเปล่านะใบที่3ไม่เกินนะผมไอ้เหี้ยเย็ดเป็ด <laughs> มาถึงไม้แรกก็โดนซุยไปแล้วนะผมหรือว่าโดนแดกนะ โดนไปแล้วนะผม 2,300 บาทนะก็แค่เปิดหัวนะผมรอบนี้ก็ยังย้ำที่ player ต่อนะ รอบนี้ย้ำไปที่ 5,000 บาทเลยแล้วกันมาดูกันนะผมการเดิมพันหรือว่าการเดินเงินนะถ้าหลายๆท่านนะผมหรือว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะผมก็ไม่จำเป็นต้องดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะผม เขาเรียกว่าให้เชื่อในฝีมือตัวเองหรือว่ามั่นใจใน สีที่ตัวเองเลือกนะผมจะไป banker หรือ player นะ มั่นใจในตัวเองนะผมดีที่สุด เดี๋ยวเรามารอดูกันนะผม หัวเก้าป๊อกหรือเปล่าป๊อกหรือเปล่า ป๊อกหรือเปล่ายังไงโอเคครับผมเห็นไหมป๊อกเก้านะผม โอเคบวกมาแล้วนะผมบวกมาประมาณ 2,000 นะผมประมาณนั้น 2,700 นะผมประมาณนั้น ก็ได้กำไรมานะครับผมตอนนี้ก็ย้ำต่อที่ player นะผมเป็นไม้ที่3ของเรานะ ย้ำไปกันต่อเลยที่ 5,000 บาทนะครับผมมาดูกัน และสำหรับท่านไหนนะผมที่เล่นนะหรือว่าเพิ่งหัดเล่นหรือว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะผมก็ค่อยๆเล่นนะผมถ้ามีงบน้อยนะค่อยๆเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผม ไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ใส่ยับนะอันนี้ก็ไม่เอานะผม เขาเรียกว่าการเดินเงินนะผมเล่นเพื่อให้เราได้เงินนะรู้จักได้รู้จักเสียนะครับผม หัวกงกับหัวกงไอ้เฮ้ย10 แต้มนะโอ้โหโดนปอก9คืน2เด้งด้วยนะไอ้สัตว์ ดูมันทำไอ้สัตว์เอ้ย ก็อย่างที่เห็นนะผมรอบนี้นะก็จะยังลงที่ player อยู่นะผมยังไม่ย้ายไป banker นะดูจากเขาไพ่แล้วเหมือนจะสลับนะครับผม ก็เป็นไม้ทบนะผมทบไปนะ เดี๋ยวถ้าได้ไม้นี้ปุ๊บเราจะลดการเดิมพันทันทีนะครับผม เมื่อกี้ประมาทไปหน่อยนะผมโคตรมั่นใจเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะออกนะผมที่ไหนได้ไอสัตว์ โอ้โหรู้เรื่องนะผม เฮ้ยทำไมมันไม่มีเสียงวะวันเนี้ย มีเสียงอยู่ โอเคหัวกงป๊อก8นะผมรับ ทรัพย์ครับ
Banker has 0. Player has 8.
รับทรัพย์ครับไอสัตว์ไม้ทบนะส่วนมากจะได้ไม้ทบนะครับผมโอเค
Player wins.
รอบนี้ นะผมจัดไป5ไม้นะโดยประมาณนะผมจัดไป4ไม้นะผมไม้นี้ไม้ที่5รอบนี้ย้ายฝั่งไปทางด้านของ banker นะผมลงไปที่ 2,000 บาทนะ ลงไปที่ 2,000 บาทนะจ๊ะ เปิดไพ่ครับผม โอ้ยกระตุกจังวะ โอ้โหเยเช่ เอา หัว3แล้วผมยังไง 5แต้มเหรอ5แต้มเหรอโอเค4แต้มนะผมวัดกัน3ใบ เหลือ2แต้มอีกเว้นโอ้โห
Banker has 9.
9หลังนะครับผม โอ้ยเป็นไงเป็นไง
Player has 2. Banker wins.
แม่มากับดวงล้วนๆเลยเว้ยไม้ที่5ก็แดกไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมขึ้นต่อไม้ที่6ย้ายไปทางด้านของ player นะผม ลงไปเลยที่ 1,900 บาทนะ ลดต้นทุนไปนะผมสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าทางด้านถ้าเราได้ทางด้านของ banker นะผมมันจะหักราคาน้ำไปนะเพราะว่า banker เป็นด้านของเจ้ามือนะครับผม player เป็นด้านของผู้เล่นนะ แต่ถ้าได้ player ได้เต็มนะผมแต่ถ้าได้ banker จะหักนะผมประมาณ 5% นะผมแล้วแต่การเดิมพันนะหัว9นะผมป๊อกหรือเปล่าไอ้ที่ไม่ป๊อกกว่า
Banker has 9.
นี่ไงฝั่งนู้นป๊อก แทนไอ้เวนเอ้ยป๊อก 9รู้เรื่องนะครับผมรู้เรื่อง
Player has 1. Banker wins.
อ้าวไอ้สัสแม่ ย้ำไปกันต่อนะผมขอย้ำไปต่อที่ player นะ ไม่มั่นใจไม่ลงหนักนะผมบอกเลย เดี๋ยวเรามารอดูกัน ยังไงยังไง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยหัวเก้าป๊อกอีกเปล่าเนี่ยพูดเหมือนตาเห็น7แต้มนะผมยังดีอยู่โกงไม่ดี
Banker has 3.
3 แต้มนะผม รู้เรื่องรู้เรื่อง
Player has 7. Player wins.
โอเคนะผมทำการแดกต่อเลยนะผม ก็กำไรมาแล้วนะผมขอจัดอีกสักไม้แล้วกันนะ ไม้นี้ก็ขึ้นไม้ที่7หรือเปล่าวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ไม้ที่8นะครับผมไม้ที่8ยังย้ำที่ player นะ ยังย้ำที่ player ไปนะครับผมลงไปที่ 5,000 บาทแล้วกัน ถ้าได้ไม้นี้ก็คือเลิกนะผมไม่ได้ก็เลิกเหมือนกันนะเพราะว่าได้กำไรมาแล้วนะ ได้กำไรมาแล้วนะครับผมตอนนี้ เปิดดิ banker นะผมเปอร์เซ็นต์ลงตั้ง 57% นะเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกัน หัวโกงกับหัวโกงนะผมยังไง6แต้มนะผมเกิน6ไหมไม่เกินนะ ไม่เกินนะผม
Banker has 3.
แดกนะครับผมเห็นไหม
Player has 6.
โอเควันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผมมาแป๊บเดียวนะมาไม่ถึง10นาทีนะผมวันนี้ก็ได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมอยู่ที่
Player wins.
ประมาณเกือบ 20,000 นะผมประมาณนั้น นะ หรือว่า 20,000 วะ 20,000 นะผมได้ประมาณ 23,000 บาทนะวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร นะวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผมเล่นประมาณ 8 ไม้นะใครที่สนใจนะครับผมก็อยากจะมาเล่นด้วยกันหรือว่าต้องการกลุ่มนำเล่นอะไรต่างๆนะผมก็สามารถแอดเข้าไปใน LINE แอดตามที่ผมจะบอกไปนะที่นี้ได้เลยนะครับผม สำหรับ LINE แอดนั้นนะผมก็แอด MM88 นะผมอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ โอเคครับผมก็อย่างที่บอกไปนะและใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับวันนี้นะผม ก็ต้องขอตัว
Banker has 8. Player has 3.
ล่ำลากันไปก่อนนะครับผมก็กราบสวัสดี
Banker wins.
ครับ